ช่างจากร้านภะกาดะ เทรดดิ้งนะวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปิด อุปกรณ์หรือเปิดข้างรถหรือว่านี่ครับ เปิดสภาพรถเบื้องต้นนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมัน UT คูโบต้านะครับเนี่ยถังเก็บนะครับ ที่เติมก็จะอยู่ประมาณนี้ที่เติมอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เติมอยู่ตรงนี้นะครับ เติมน้ำมันไว้นะครับ แล้วก็ตัวเดินนะครับน้ำมันตัวเดินนะครับ ครับ นะครับมองไปตรงข้างในจะเป็นฝาสีเหลืองนะครับ เติมแค่ไหนเติมเท่าตัวล้นน็อตนะครับ จะมีน็อตบอกอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นตัวสีประมาณเหลืองๆนะครับ จะมีน็อตบอกนะครับส่วน นี้ครับก็เป็นการเปิดตู้นวดนะครับ ก็ดันตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วเราก็ยกดูนะครับ เมื่อข้าวแบบเผื่อข้าวเรามาติดตรงนี้มันแน่นนะครับ ก็เปิดตรงนี้ออกแล้วก็ดึงข้าวออกนะครับ ก่อนลงเกี่ยวเช็คทุกครั้งนะครับ พวกนี้ครับต้องขยับนะครับ สปริงพวกนี้ต้องขยับนะครับ ถ้าสปริงไม่ขยับนะครับ มันจะแน่นนะครับก็ข้าวก็จะขาดนะพอขาดปุ๊บก็ทำลงไปอัดในตู้นวดนะครับทำให้การ พันในตู้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวระบายข้าวนะครับ ใต้ตู้นวดครับ เมื่อเวลาเราทำความสะอาดรถนะครับ เปิดออกนะครับ นี่เปิดออกแล้วนะครับเวลาปิดก็ดันเข้ามาครับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเปิดมาดูตรงนี้จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงช่องนี้จะเป็นพัดลมนะครับ เบื้องต้นครับ ตัวเปิดสับฟางสุดท้ายนะครับ ก็สายพานจะล็อกอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็ปลดสายพานออกนะครับ สายพานออกครับ แล้วก็ ดึงดันตัวล็อกออกขึ้นมาเงี้ยครับ ตรงนี้จะมีตัวล็อกนะครับ ดันมาปุ๊บเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับชุดนี้ก็ ต้องทาจาระบีไว้นะครับ โซ่นี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงโยกนะครับ ตะแกรงโยกวิธีการดูแลรักษาก็ดูสำคัญหลักๆ ก็คือตัวนี้นะครับผ้าใบตัวนี้นะครับ เมื่อมันขาดนะครับสมควรจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ดึงเปิดออกมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนผ้าใบไม่ฉะนั้นเศษฟางจะร่วงปนไปกับข้าวเยอะนะครับ เปลี่ยนดึงออกมายังไงครับ ก็ถอดน็อตนะครับสี่ตัวนี้นะครับ ถอดน็อตสี่ตัวนี้ครับก็โยกดึงแล้วดึงออกมาได้เลยนะครับ ครับคันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้คันนี้ก็ จะมีบทระบบหยอดน้ำมันก็หมั่นดูแลน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เมื่อฟางติดนะครับ แล้วก็ ยกครับเครื่องก็จะดับนะครับเราก็จะมีเซ็นเซอร์บอกที่ด้านหน้านะครับ ว่าตัวนี้คือ ตัวอะไรที่เสียหายเซ็นเซอร์จะมีบอกนะครับ เราก็มาทำการแกะฟางออกนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเปิดตู้ครับ วิธีการเปิดตู้นะครับ เราก็เอาฝาข้างออกนะครับเปิดฝาข้างออกแล้วก็เปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสลักนะครับ จะเป็นสลักนี้นะครับ นะครับทำเป็นสลักนี้ครับ ยกสลักออกนะครับ ปลดสายพานตรงนี้ออกนะครับ สายพานตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะครับจะมีน็อตตัวนี้นะครับจะมีน็อตล็อกอยู่นะครับถอดน็อตนี้ออกนะครับ เราก็ทำการดึงออกได้เลยนะครับ เปิดออกได้เลยครับ เปิดออกได้เลยนะครับ เมื่อเปิดออกมาปุ๊บปัญหาหลักๆที่เจอกันก็คือข้าวติดนะครับข้าวติดสกรูนะครับข้าวติดสกรูเปิดตรงนี้ออกนะครับเราก็ระบายตรงนี้นะครับเปิดตัวน็อตตัวนี้ออกครับดึงขึ้นนะครับ เราดึงขึ้นนะครับ ครับดึงขึ้น นะครับเปิดออกนะครับ นี่ครับเปิดออกอย่างนี้นะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันครับดึงออกมานะครับแล้วเปิดออกนะครับ แล้ว เราหาอะไรเขี่ยให้มันหลวมนะครับแล้วก็เดินขึ้นตู้นวดนะครับเพื่อให้ข้าวมันระบายออกนะครับ อีกที่หนึ่งครับที่จะแน่นนะครับจะเจอบ่อยๆก็คือข้าวที่ยังเปียกหรือยังชื้นอยู่นะครับแล้วเราไปเกี่ยวนะครับทำให้การเป่าหรือว่าการเป่าออกไปมันช้าครับก็ทำให้ติดส่วนมากจะติดตู้สองนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำเอาข้าวกลับขึ้นไปร่อนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ เวลาเปิดก็เปิดน็อตตรงนี้ครับมีน็อต4ตัวนะครับเปิดตรงนี้ครับสองข้างนะครับแล้วก็ด้านล่างอีก4ตัวนะครับเปิดออกแล้วก็เขี่ยข้าวนะครับเพื่อให้มันขยับตัวได้แค่นั้นเองครับแล้วก็เดินเครื่องครับข้าวก็จะโดนบีดออกมานะครับ แล้วเวลาใส่ก็ระวังนะครับตรงนี้จะเป็นช่องใบมีดช่วยสับฟางอีกทีนะครับถ้าเกิดฟางเส้นใหญ่มาก็จะโดนใบมีดตรงนี้สับให้เป็นชิ้นเล็กแล้วขึ้นไปร่อนบนตะแกรงใหม่ก็ พยายามใส่ให้ได้ตำแหน่งเดิมนะครับไม่งั้นเครื่อง ใบมีดก็จะไปขัดกับใบฟันใบเลื่อยใบมีดข้างล่างอีกทีนะครับมันจะขัดกันนะครับ ครับเราเดี๋ยวไปดูวิธีการเปิดดูเครื่องกันนะครับ แล้วเปิดดูเครื่องก็จะมีตรงนี้จะเป็นข้างบนนี้จะมีตัวล็อกนะครับ บนนี้จะเป็นตัวล็อก ด้านหลังเบาะคนขับจะมีตัวล็อกอยู่นะครับแล้วก็พอเปิดตัวล็อกออกก็ขยับงัดตรงนี้นะครับ งัดตรงนี้ออกขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดออกครับ แล้วมันได้อีกระดับนึงก็คือยกขึ้นนะครับก็จะได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำสำรองครับตัวนี้ก็จะเช็คน้ำมันเครื่องครับเช็คน้ำมันเครื่องครับ เปิดให้ดูนะครับเป็นไม้วัดเช็คน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องใส่ครับเราทำงานเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูนะครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องใสเลยครับ ทางร้านเราเปลี่ยนให้ทุกคันนะครับน้ำมันเครื่องนี้เน้นเราเปลี่ยนให้ทุกคันนะครับ เราไม่ได้พูดเล่นครับพูดจริงครับนี่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับว่ามันน้ำมัน เราเปลี่ยนแล้วใสแค่ไหน ครับ เนี่ยครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวไดชาร์จนะครับ ตัวไดชาร์จตัวนี้ก็ตัวจุดถ่ายตัวใส่น้ำมันเครื่องนะครับส่วนตำแหน่งถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ ปิดก่อนครับ ครับก็หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ครับส่วนมากนะครับก็ท่านใดมีปัญหาหรือว่าสนใจรถเกี่ยวอยากสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อทางร้านภะกาดะได้นะครับขอบคุณครับ